ก็ เกือบวิ่งออกมาไม่ทันพี่น้อง ถ้าไม่ยกมือนี่อดแน่เลย คุณผู้ชาย ก็ อยากจะเป็นพยานนะครับก็ ตอนที่เชื่อพระเจ้าใหม่ๆเนี่ย ผมเนี่ยทำงาน เช้า ถึงเย็นนะครับ แล้วก็คือวิ่งขายของเนี่ยขายตั้งแต่ลูกยังเล็กคนแรกเนี่ยตอนนี้ลูก4คนละ นะครับ ก็วิ่งขายของเช้าเย็นเย็น เงินที่ได้มาก็ กว่าจะได้ขึ้นหลักพันกว่าจะได้พันกว่าเนี่ย โห กลับมานี่โทรมเลยครับรถนี่ผ่าเครื่องไม่รู้กี่รอบ นะครับก็ จนได้มา รู้จักพระเจ้าแล้วก็รับเชื่อพระเจ้าผ่านทางความเชื่อของแม่ก่อนนะครับ แล้วก็ ชอบใจ แต่ใจตรงพระคำที่ว่า บรรดาผู้ทำงานเหนื่อยๆและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขเนี่ย ตอนแรก ก็ยัง คือฟังแล้วก็ใจชื้นใจฟูนะครับแต่ว่า เราเป็นคริสเตียนใหม่อะเนาะก็ยังว่าแหละก็ยังมีความเอ๊ะอยู่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย พระคัมภีร์เนี่ย เป็นจริงจริงๆนะครับ ผมขายเช้าเย็นๆอย่างที่เป็นพยานเนี่ยตอนเนี้ย ตอนนั้นเจอพี่เม่นบอก ไม่วิ่งให้หรอกผมออกแค่นี้แล้วครับผมออกบ้าน9 โมง เข้าบ้าน ทุกวันนี้ไม่เกินเที่ยงนะครับพี่น้องไม่เกิน3 ชั่วโมง ได้เหมือนเมื่อก่อนเลย นะครับ ก็ พระเจ้าบอกให้เรา พัก1 วันนะครับ ผมก็วันอาทิตย์เนี่ยผมคุยกับพี่คนหนึ่งว่า ต่อให้ขายได้วันละล้าน ผมก็ไม่ขายนะครับผมก็ให้พระเจ้า1 วัน เชื่อไหมครับพี่น้อง6 วันเนี่ย บางอาทิตย์นะครับผมขายไม่ถึง6 วันด้วย แต่พระเจ้าเลี้ยงดูเรา อย่างอัศจรรย์นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีปัญหาไม่ใช่ว่าเราไม่เจอความทุกข์แต่เรารู้เลยว่าทุกครั้งที่เรามีปัญหาเนี่ยพระเจ้า อยู่ข้างเราแล้วช่วยแก้ไขปัญหาให้เราได้ ตลอดทุกเรื่องเลยนะครับแล้วก็เราเชื่อแล้วเราวางใจนะครับเมื่อก่อนก็อาจจะดิ้นทุรนทุรายนะครับ ร้องฟูมฟายนะครับว่านู่นนี่นั่นมากมายแต่ตอนเนี้ยเรารู้เลยว่าใครอยู่ มองเราอยู่แล้วก็ คอยช่วยเหลือเราไม่ห่าง ขอบคุณพระเจ้าที่ ผมและครอบครัวทุกคนนะครับ เริ่มจากรุ่นแม่มาสู่รุ่นผมและรุ่นลูกผม รวมถึงพี่น้อง แล้วก็ ถ้าเรามีโอกาสได้บอกกับใครเรื่องพระคุณความรักของพระเจ้าเราก็จะ ฉวยโอกาสนั้นทุกครั้งที่มีโอกาสก็ขอบคุณพระเจ้าครับผม
อาเมนค่ะขอขอบคุณพระเจ้าในทุกคำพยาน